สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ รับชมและก็ เป็นกำลังใจให้อยู่ณตอนนี้นะครับ ยังไงก็ขอ สวัสดีโดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ปลูกอ้อยคั้นน้ำหรือว่า จะเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยควั่นก็แล้วแต่นะครับก็คือ คนที่รักในการปลูกอ้อยนะครับ วันนี้นะครับทาง ไร่สมใจนะครับก็จะมี เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาเล่าสู่กันฟัง ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน และก็ ศึกษาเรียนรู้ นะครับเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับที่ ทุกคนสามารถ ทำกันได้นะครับก็คือการบ่มข้อตาอ้อยแบบง่ายๆนะครับ การที่เราจะบ่มข้อตาอ้อยนะครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับก็แล้วแต่ใครจะใช้กันในรูปแบบไหน แต่วันนี้ ผมก็ได้มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราได้ท่อนพันธุ์อ้อยมาแล้วนะครับนี่อย่างที่เห็นก็คืออันนี้เป็นกะละมังนะครับ อย่างผมใช้เนี่ยก็คือกะละมัง2ลูก นะครับ ลูกแรกก็คือ เราสำหรับตั้งสลับใส่ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับซึ่งอยู่ ข้างในส่วนด้านบนนี้นะครับจะใช้กะละมังหรือว่าจะใช้ขวาครอบ อะไรก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่มีบังเอิญว่าผมมีกะละมังอยู่2ลูกก็เลยใช้ กะละมัง2ลูกนี้นะครับก็เอามาบ่มข้อตาอ้อยนะครับ อุปกรณ์แค่นี้ นะครับก็ทำให้อ้อย ที่เราบ่มงอกได้ดีนะครับ วิธีง่ายๆก็คือนะครับนี่ก็คือที่ผมบ่มไว้5วันแล้วนะครับอันนี้5วันวันนี้ก็จะมาเปิด นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเขางอกอะไรขนาดไหนแล้วนะครับ บ่มไว้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์มีอยู่ไม่กี่ท่อนพันธุ์นะครับไอ้นี่คือฝาครอบนะครับอันนี้ผมเน้นคือฝาครอบนะครับเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่ว่ามันครอบได้แต่ผมมี2ลูกกะละมังก็เลยใช้ฝาครอบใช้กะละมังครอบนะครับ เปิดกะละมัง นะครับ ส่วนนี้ก็คือผ้า นะครับ ผ้านี้ใช้คลุม นะครับผ้านี้เราทำให้มันเปียกนะครับทำให้มันเปียกชื้น เราก็มาคลุมไว้นะครับ คลุมไว้ด้านบนนะครับ คลุมไว้ด้านบนเลยนะครับไม่ได้คลุมทับกับท่อนพันอ้อยนะครับ คลุมไว้ด้านบน สาเหตุที่คลุมไว้แบบนี้นะครับเพราะว่า ผมไม่ต้องการให้ หน่ออ้อยที่ขึ้นมานะครับ เขา มาชนกับผ้านะครับ ต้องการให้ หน่ออ้อยที่ขึ้นมาคือ ชี้ขึ้นข้างบนนะครับชี้ขึ้นข้างบน ถ้าเราทั้งผ้าทับติดไว้กับอ้อยเลยนะครับหน่อเขาที่ขึ้นมา ก็จะเบียดกันกับผ้าของเรานะครับทำให้หน่ออาจจะไปคนละทิศคนละทางกันหรือว่า มัน กระทุ้งผ้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเราคลุมไว้แบบนี้คือเราคลุมไว้ด้านบน นะครับคลุมผ้าไว้ด้านบน ทำให้ผ้าไม่ไปทับกับ หน่ออ้อยที่จะแตกขึ้นมานะครับ ก็คือ เคยมีประสบการณ์นะครับผม มีประสบการณ์ก็คือเมื่อก่อนผมก็ใช้ผ้าทับนะครับ ผ้าทับที่ท่อนพันอ้อยเลยก็ปรากฏว่าหน่อมันก็ขึ้นไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่ามันมาดันผ้าอยู่นะครับผมก็เลยใช้วิธีใหม่ นะครับ ใช้วิธีใหม่โดยที่ว่าคลุมผ้า ด้านบนของกะละมัง เพื่อป้องกันไม่ให้ยอดอ้อยหักยอดอ้อยงอนะครับ ใช้แบบนี้ เดี๋ยวเปิดผ้าให้ดูนะครับเปิดผ้าให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยนะครับ5 วัน นะครับ เราก็บ่มไว้5 วันนะครับดูผล นะครับ ตอนนี้ รากก็งอกแล้วนะครับ ที่บ่มที่เห็นนี้นะครับเป็นอ้อยดำเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นท่อนพันธุ์ก็คือ พูดง่ายๆว่าเป็นท่อนที่แก่นะครับท่อนที่แก่ ก็คือเป็นท่อนโคน นะครับ เป็นท่อนโคนทั้งนั้นนะครับมี รู้สึกว่าช่วงปลายๆอยู่จะเป็นท่อนเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นท่อนโคนนะครับ และทีนี้ ตาของเขาเนี่ยก็ คือพูดง่ายๆว่าตาเนี่ยแก่แล้ว นะครับเราเป็นต้นโคน ตาของเขาแก่แล้ว ก็เลยต้องบ่ม หลายวันหน่อย นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5ก็บ่มมา4 วัน 4 คืนนะครับ4 วัน 4 คืนวันนี้ก็เป็น วันที่5นะครับ นี่ก็คือนะครับ เนี่ยครับก็คือผลลัพธ์ออกมาที่ผมได้อธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันเมื่อกี้ว่า ทำไมผมถึงได้ คลุมผ้าด้านบน เนี่ยนะครับก็คือ เราต้องการให้หน่อเนี้ยแหละครับ ของเขาชี้ขึ้นด้านบน นะครับ ทำไมต้องให้ชี้ขึ้นด้านบนก็คือ เราจะ สะดวกเวลาเราเอาอ้อยลงหลุม หรือว่าเอาอ้อยไป เพาะชำนะครับเวลาเราเอาอ้อยไปชำ เราก็สามารถ ตั้งได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หน่อเขาก็จะชี้ขึ้นด้านบน หน่อชี้ขึ้นด้านบนนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยปลูกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราไปลง ในหลุมนะครับเราก็กลบดินได้ง่าย นะครับพอเรากลบดินแล้วเนี่ย หน่อเขาก็จะโผล่อยู่ด้านบนนะครับหน่อก็จะโผล่อยู่ด้านบน ก็เลยทำให้ เราได้ปลูกง่ายทำงานง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าหน่อเขาชี้ไปคนละทิศคนละทางนะครับหรือว่าหน่อเขาชี้ไปด้านหน้าแบบนั้นนะครับ เราก็ปลูกยาก นะครับฝังไปแล้วก็อาจจะใช้เวลา หลายวัน นะครับกว่า หน่ออ้อยจะชี้ขึ้นด้านบนนะครับอาจจะใช้เวลา 4-5 วันนะครับ แต่ถ้า มันชี้อยู่แบบนี้แล้วนะครับเราไปลงดินปุ๊บ นะครับ มันก็ จะชี้โผล่หาแดดอยู่เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องแค่รอ 4-5 วันให้หน่อเขาชี้ขึ้นด้านบนนะครับนี่ก็คือเหตุผลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ผมทำแบบนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่มันชี้แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนหน่อที่ยังไม่ชี้นะครับ ก็อาจจะลงไปแล้วก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่นี้ผมก็ จะบ่มต่ออีก2 วันนะครับแล้วค่อยเอาไป นะครับ ค่อยเอาไปเพาะนะครับ นี่นะครับเพราะว่า บางท่อนเนี่ย ก็เขายังงอกไม่มากก็คือยังเพิ่งโผล่มานิดเดียว อันนี้นะครับอันนี้ก็ เนี่ยครับ อันนี้โผล่แล้วนะครับแล้วก็ชี้ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยชี้ขึ้นแล้วท่อนนี้ ครับ ชี้ขึ้นทั้งสองข้างแล้วนะครับเนี่ยครับเราไปลงหลุมแล้วมันก็ง่ายเลยนะครับในเมื่อเขาชี้แบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับคือเหตุผลที่ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ส่วนท่อนโคนนะครับ ท่อนโคนนี่ก็ธรรมดานะครับท่อนแก่เนี่ยก็คือจะงอกช้านิดหนึ่งนะครับจะงอกช้าแต่ตาเขาก็โผล่มาแล้วนะครับ เนี่ยตาโผล่มาแล้ว โผล่มานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับเริ่มโผล่มาแล้วเพราะว่า ช้านิดหนึ่งนะครับคือจะช้ากว่าท่อนปลายนะครับสำหรับท่อนโคนเราก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะเอาท่อนที่ว่ามันงอกยาวแล้วแบบนี้ นะครับ ไปชำก่อนก็ได้นะครับ ที่งอกยาวเนี่ยไปลงหลุมหรือว่าไปชำไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่ว่าท่อน ที่ยังงอกไม่ยาวนะครับ เนี่ยท่อนโคนแบบนี้นะครับ เราก็สามารถบ่มต่อได้นะครับ บ่มต่อได้เพื่อให้เขางอกยาวกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับให้ตาเขาชี้เลย นะครับ อย่างท่อนนี้นี่ก็งอกมาแล้วนะครับงอกมาแล้วนิดหนึ่งแต่ก็ ยังไม่ได้ชี้ขึ้นด้านบนนะครับอันนี้ก็ต้องบ่มอีกนิดหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้นะครับก็คงจะ เอาสองท่อนนี้นะครับที่งอกแล้วก็ชี้ขึ้นด้านบนแล้วเนี่ย ก็พาไปเพาะกันก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ยังไม่งอกส่วนที่ยังงอกไม่มาก นะครับ เราก็บ่มไว้ก่อนนะครับก็บ่มไว้ก่อนก็ค่อยทยอยพาไปเพาะนะครับเราไม่จำเป็นต้องพาไปเพาะพร้อมกันเราก็เลือกที่หน่อยาวพาไปเพาะก่อนนะครับเอาหน่อที่สมบูรณ์ก่อน นอกนั้นเราก็บ่มต่อไว้ได้นะครับ นี่ก็คือเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่บางครั้งเราก็อาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ นะครับทำและได้ผลนะครับหนึ่งระบบแบบนี้อ้อยเรางอกแน่นอนนะครับจะงอกช้างอกเร็วมันก็งอก นะครับ สองนี่ก็คืองอกแล้วเมื่อมันชี้ ขึ้นด้านบนนะครับเราก็จะพาไปเพาะได้ง่ายนะครับ ไปลงหลุมลงร่องได้ง่าย นะครับเพราะก็ชี้ขึ้นหาแดดแล้วนะครับอ้อยก็ต้องการแสงแดดแล้วพอไปลงหลุมไม่กี่วันเขาก็จะโตเร็วแล้วก็พุ่งเพื่อหาแดด นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กันบ้างนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่า เรามีหลายท่อนเราก็สามารถซ้อนได้นะครับเป็น2ชั้น3ชั้นก็ได้โดยที่ว่า ถ้า ชั้น2เราก็ตั้งขวางนะครับตั้งขวางอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ตั้งขวางไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ยผมสมมติว่าสมมติเรามี เราเพาะหลายท่อนนะครับเราก็ตั้งขวางแบบนี้เลยนะครับทำ2ชั้นได้2ชั้นได้3ชั้นได้ก็แล้วแต่เรานะครับแต่ก็ ต้องตั้งขวางนะครับคืออย่าให้มันไปอยู่ทางเดียวกันนะครับตั้งขวางเพื่อไม่ให้ตาเขาได้ มัน งอกมาเนี่ยแล้วก็ชนกันมีปัญหากันนะครับเราก็สามารถ ทำให้ตามันอยู่คนละทิศคนละทางกันได้นะครับแล้วก็ทุกท่อนที่เราตั้งเนี่ยที่เราเพาะ ตาก็จะชี้ขึ้นด้านบนทั้งหมดนะครับมันจะได้ไม่ตาไม่ชนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับ เป็นวิธีการเพาะพันธุ์อ้อยนะครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์อ้อยดำเวียดนามนะครับก็เพาะไว้เคี้ยวไว้กิน นะครับอ้อยกรอบนะครับ ใช้ได้ทุกอ้อยนะครับทุกอ้อยพันธุ์อะไรก็ได้นะครับก็มาใช้วิธีนี้ได้แต่ถ้าเราเพาะเยอะๆเป็นร้อยๆท่อนก็อาจจะหาวิธีอื่นนะครับที่มันทำสะดวกกว่านี้นะครับแต่ถ้าเราจะเพาะ9ท่อน10ท่อนหรือไม่กี่ท่อนเราก็สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าการใช้วิธีแบบนี้ปุ๊บเราบ่ม 4-5 วัน พอมันงอกแบบนี้ปุ๊บเราก็ลงหลุม ได้เลยนะครับไปปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าตาเขาจะชี้ขึ้นด้านบนแล้วเราก็ปลูกง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับคอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ